สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota Vios นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบ นะครับ อัปเกรดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Super Lens นะครับ วงแหวน LED เปิดไฟหรี่ฮะช่าง นี่ครับ พอเปิดไฟหรี่เราจะเห็นว่าไฟ LED นะครับ วงแหวนสีขาว ซึ่งเป็นวงแหวน LED นะฮะ ติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ฮะ เปิดไฟหน้าครับ พอเราเปิดไฟหน้าไฟจะออกจากลูกแก้วนะฮะ เส้นไฟไม่ตัวไปไม่ต้องกลัวไปแยงตาคนอื่นนะครับ ไฟจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เราจะเห็นว่าด้านหลังรถคันสีขาวด้านหน้านะครับ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะ สวยงามครับ ค่าแสงเป็น หกพัน Kelvin Color นะฮะ ความสว่างอยู่ที่ หมื่น ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ลูเมนนะครับ สวยมากครับ สว่างจริงครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ตัวไฟโปรเจคเตอร์ Super Lens นะครับ หรือวงแหวน LED แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับ สวยงามครับ สีของไฟสวยงามมากครับ แล้วก็เป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ต้องกลัวไปแยงตาคันอื่นนะฮะ แบบนี้เลย โอเคครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ